ได้มืออาชีพด้านการประสานช่วยเหลือคนในพื้นที่อย่างวันอยู่บำรุงเข้ามาเป็นหนึ่งแรงที่ช่วยกันผลักดันแรงงานต่างด้าวไม่ให้เข้ามามีบทบาทในพื้นที่บางบอนซึ่งในวันได้เรียกเต้อาชีวะไปคุยพร้อมกับปรึกษาหารือเรื่องดังกล่าวได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีวันพร้อมจะเป็นอีกแรงในการขับเคลื่อนเรื่องนี้โดยเต้อาชีวะเล่าว่าได้มีโอกาสพบกับวันอยู่บำรุงเพื่อพูดคุยเรื่องแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายทำตัวเป็นอั้งยี่ซ่องโจรซึ่งพี่วันเองก็เป็นสสเก่าในพื้นที่ และตอนที่ดำรงตำแหน่งอยู่มันก็ไม่ได้มีต่างด้าวผุดขึ้นมาเยอะขนาดนี้จนมาเปลี่ยนมือเป็นสสส้มมันก็มีเหตุการณ์ไหลทะลักของพม่าเยอะมากๆซึ่งเขาเองก็เพิ่งรู้เรื่องนี้จนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผมได้ลงพื้นที่4ตลาดซึ่งพี่วันก็มาช่วยด้วย เมื่อวานนี้ไปเจอกันที่บ้านก็ได้คุยถึงการขอความร่วมมือจากทีมงานของพี่วันใจถึงพึ่งได้ให้เข้ามาช่วยดูในพื้นที่หมู่บ้านดีเคแล้วก็ตลาดตรงแยกบางบอน5ตลาดเรื่องแรงงานต่างด้าวมันมาสู่จุดสูงสุดตอนที่มีสสพรรคส้มเข้ามาดูแลพื้นที่ไหนจะประเด็นที่มาเปิดร้านน้ำตาลเมาที่สำคัญสสพรรคส้มไปทำให้เจ้าของตลาดมีปัญหาเดือดร้อนกันไปหมด
ได้มีโอกาสพบกับคุณวันอยู่บำรุงนะฮะ ได้เข้าไปพูดคุยเรื่องแรงงาน ต่างด้าวที่ผิดกฎหมายแล้วก็ทำตัวมาเฟียอั้งยี่ในพื้นที่บางบอน นะครับ ตัวพี่วันเองเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเขาเป็นคนพื้นที่เก่า นะฮะแล้วมันก็ยังตอนที่เขาดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยก็ไม่ได้มีพวกอย่างนี้เลย ไม่มีแบบอั้งยี่อะไรเลยจนมา เปลี่ยนมือเป็นสสของพรรคส้มเนี่ย มันก็มีเหตุการณ์ไหลทะลักของแรงงานต่างด้าวเยอะมาก
อืม
นะครับพอแรงงานต่างด้าวเยอะมันก็จับกลุ่มกัน อยู่ในพื้นที่ของเขาซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ จนมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็ได้ลงพื้นที่กวาดล้างอยู่ที่ตลาดสุขสวัสดีตลาดในเสงตลาดในหลีอะไรเนี่ยตรงนั้นนะฮะ4ตลาด แต่ก็ลงมาสังเกตการณ์ด้วย นะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ ครับ
ค่ะ แล้วที่ไปเจอกันที่บ้านเมื่อวานนี้ ได้คุยอะไรกันอีกไหมคะ
ก็ที่ได้คุยกันก็คุยถึง การขอความร่วมมือแล้วก็ให้คนในพื้นที่ก็คือทีมงานของวันอยู่บำรุงใจถึงพึ่งได้เนี่ยให้เขาได้ช่วยดูแล ในโซนของหมู่บ้านดีเค แล้วก็ตลาด ตรงแยกบางบอนนะครับตรง5ตลาดตรงนั้น ก็ให้เขาช่วยดูแลตรง
ที่ผ่านมาเนี่ยวันเขาเคยพยายามที่จะแก้ปัญหานี้หรือยังคะตอนที่เขาเป็นสสหรือว่าเรื่องแรงงานต่างด้าวมันเพิ่งมายุคสสใหม่เพราะว่าจริงๆมันน่าจะเป็นเรื่องอะไรที่นานแล้วอะค่ะ
คือมันมาพีคตอนสสใหม่ครับ ที่มาเยอะมากๆก็คือตอนสสใหม่ และก็มามีประเด็นที่เขามาเปิดร้านน้ำเมาน้ำตาลเมา มันอยู่ในช่วงสสใหม่ไม่ใช่อยู่ในช่วงสสเก่า
อ๋อ
อันนี้คือประเด็นของเขาเขาว่าอยู่ตรงพื้นที่นั้นเขาบอกว่าแต่ก่อนมันไม่เคยมีประเด็นเรื่องอย่างเหล่านี้เลย
อืม
ครับ
คือเพิ่งจะโผล่มาตอนสสไอซ์
ใช่ใช่ใช่แล้วสสไอก็ไปทำคอนเทนต์ทำให้เจ้าของตลาดเนี่ยเขาก็เดือดร้อนกันไปหมด
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ